สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ร้านสำอางเฟอร์นิเจอร์ค่ะ วันนี้แพมจะพาทุกคนมาจัดห้องรับแขก แน่นอนว่าเฟอร์นิเจอร์ในห้องรับแขกนะคะ ชิ้นใหญ่ๆก็จะมีตู้โชว์ทีวีและก็โซฟานั่นเอง วันนี้แพมจะมา mix and match ให้ทุกคนได้ชมกันค่ะ เริ่มต้นด้วยตู้โชว์ทีวีรุ่นฮอตที่สุดในร้านสำอางเฟอร์นิเจอร์นั่นก็คือรุ่นซาร่าของเราค่ะ ด้วยความสูงโปร่งนะคะทำให้ห้องดูมีความสว่าง และก็สามารถใส่ของได้เยอะมากๆ โดยตู้โชว์ดาวไลท์ด้านข้างสองด้านค่ะ ระบบบาน soft close รับรองว่าเด็กและผู้สูงอายุสามารถเปิดปิดได้อย่างปลอดภัยแน่นอนค่ะ และรุ่นนี้ยังมาพร้อมระบบไฟ แอล อี ดี สวยๆ แบบนี้ วันนี้แพมจะมา mix and match กับโซฟารุ่นพับนอนนะคะ ขนาด สอง เมตรของเรา นั่นก็คือโซฟารุ่นวินเนอร์ปรับพับนอนได้ขนาด สอง เมตร ยี่สิบ รุ่นนี้ที่ต้องเอามานำเสนอเพราะว่า โอ้โหนะคะ ออปชันการใช้งานเรียกได้ว่าจัดเต็ม เหมาะสำหรับทุกไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของคุณค่ะสำหรับเซตห้องรับแขกของร้านสำอางเฟอร์นิเจอร์วันนี้โปรโมชั่นต้องว่าเด็ดมากๆเลยค่ะ จากปกตินะคะ รุ่นนี้นะคะทั้งสองรุ่นรวมกันเนี่ยเกือบ ห้าหมื่น เลยนะคะ วันนี้ร้านสำอางเฟอร์นิเจอร์เรามาจัดเซตคู่ระหว่างตู้โชว์ทีวีสวยๆรุ่นซาร่าแล้วก็โซฟาเก๋ๆออปชั่นจัดเต็มอย่างรุ่นวินเนอร์ในราคาเพียง สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น จำกัดเพียง สอง เซตเท่านั้นนะคะ ใครอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมทักแชทเข้ามาได้เลย เราออนไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อย่าลืมนะคะ สั่งออนไลน์มีของแถมทุกรายการ